เอ้ยมันดีแบบนี้แหละจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หอมๆเลยจ้าผัดให้แห้งเลยนะคะ ทุกคนต้องผัดให้หมูสุกด้วยจ้าทุกคนมันยังกระเด็นอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้นะแอนจะตำแบบให้หมูค่ะทุกคนจ้าง่ายๆเลยจ้าทานง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยจ้า น้ำพริกกากหมูในคลิปวิดีโอที่ผ่าน เสร็จแล้วก็นี่ประมาณนี้ทานกับไข่เจียว กับผักสดๆจ้า ผักสดๆมีกะหล่ำมีถั่วมีพริก มีแตงกวาคือทานได้หมดทุกมานะคะ เราทำไว้แล้วจ้า เราขอแบ่งปันนะจ๊ะ ทานแบบนี้ทุกคนหลายๆอย่างนะคะ แซ่บนัวไปอีกจ้า ขอบคุณสำหรับเพื่อนมะกรูดลงไปตำก่อนเลยนะคะตำแค่3อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนจ้า จะตำละเอียดหรือตำหยาบแล้วแต่ใจชอบเลยจ้า ตบด้วยต้นหอมจ้า ใส่ต้นหอมเยอะๆทุกคน ก็คนมันชอบอ่ะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ชอบใบมะกรูดผักเลยนะคะ ทานได้ทุกชนิดเลยจ้านะคะคั่วขนุนจ้านึงนะคะ ทุกคนจ้าจะได้หอมๆค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบมากใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปทุกคนมันจะได้เพิ่มความนัวนะคะอ่อนนะคะ ทุกคนจ๋าเปิดไฟอ่อนได้เลยค่ะ ใครจะใส่กระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนทานกับสุกเลยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะทุกคนนะ หมูจะสุกแล้วก็นุ่มๆนะ เป็นรสชาติของหมูนุ่มนะคะ อร่อยจ้า เวลาเราทานเราจะทากับไข่เจียวนะคะ เรามีข้าวเหนียวของเราอยู่ค่ะ ทุกคนจ้าทานง่ายๆค่ะ แอนนี่อยู่ง่ายกินง่ายทุกคน อยู่ให้มีความสุขทุกลมหายคน รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะวันนี้ก็คืออยากทานหมูนุ่มๆนะคะตำโขลกไปให้เข้ากันเลยจ้า ใส่ใบมะกรูดเยอะนิดก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้าคั่วขนุนแบบแม่บ้านสำเร็จทุกคนก็คือมันง่ายนะคะ เปิดกระป๋องออกมาก็ได้ทานแล้วจ้า แม่ตบด้วยต้นหอมจ้า ใส่ต้นหอมเยอะๆทุกคน ก็คนมันชอบอ่ะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ชอบใบมะ สวัสดีค่ะ อยู่ให้มีความสุข มีความสุขทุกลมหายใจ วันนี้ก็กินอีกแล้วจ้า ตำขนุนค่ะทุกคนจ้า แกงเอ้ยมันดีแบบนี้แหละจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หอมๆเลยจ้า ผัดให้แห้งเลยนะคะ ทุกคน ต้องผัดให้หมูสุกนึงนะคะ ทุกคนจ้า จะได้หอมๆค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบมาก ใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปทุกคน มันจะได้เพิ่มความนัวนะคะ ผักเลยนะคะ ทานได้ทุกชนิดเลยจ้านะคะ คั่วขนุนจ้าคน รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะวันนี้ก็คืออยากทานหมูนุ่มๆนะคะตำโขลกไปให้เข้ากันเลยจ้าใส่ใบมะกรูดเยอะนิดนะคะแอนชอบแบบละเอียดเลยทุกคนนะคะเข้าเครื่องเข้าหมี่จ้าเข้าหมี่เข้ามัดกับพริกแกงเลยจ้าตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ นั่งให้ถนัดถนัดทุกคนตำลงไปเลยจ้าหมูจะได้นุ่มๆนะคะหมูที่แอนใช้ก็เป็นคอหมูนะคะทุกคนจ๋าเปิดมานะคะเราทำไว้แล้วจ้าเราขอแบ่งปันนะจ๊ะทานแบบนี้ทุกคนหลายๆอย่างนะคะแซ่บนัวไปอีกจ้าขอบคุณสำหรับสิ่งที่เราอยากได้ก็นัวๆแบบนี้แหละจ้าตำแล้วมันจะล่อนแบบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋ากระทะร้อนแล้วก็ใส่กระทะเลยจ้าใส่ สวัสดีค่ะอยู่ให้มีความสุขมีความสุขทุกลมหายใจ วันนี้ก็กินอีกแล้วจ้าตำขนุนค่ะทุกคนจ้าแกงนะคะแอนชอบแบบละเอียดเลยทุกคนนะคะเข้าเครื่องเข้าหมี่จ้าเข้าหมี่เข้ามัดกับพริกแกงเลยจ้าตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะกูดก็ใส่ลงไปจ้าชอบต้นหอมก็ใส่ลงไปค่ะถ้าไม่ทานก็นึงนะคะทุกคนจ้าจะได้หอมหอมค่ะส่วนตัวแล้วชอบมากใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปทุกคนมันจะได้เพิ่มความนัวนะคะผักเลยนะคะทานได้ทุกชนิดเลยจ้านะคะคั่วขนุนจ้านะคะแอนชอบแบบละเอียดเลยทุกคนนะคะเข้าเครื่องเข้าหมี่จ้าเข้าหมี่เข้ามัดกับพริกแกงเลยจ้าตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้าคั่วขนุนแบบแม่บ้านสำเร็จทุกคนก็คือมันง่ายนะคะเปิดกระป๋องออกมาก็ได้ทานแล้วจ้าแม่มะกรูดลงไปตำก่อนเลยนะคะตำแค่3อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนจ้าจะตำละเอียดหรือตำหยาบแล้วแต่ใจชอบเลยจ้ากูดก็ใส่ลงไปจ้าชอบต้นหอมก็ใส่ลงไปค่ะถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้าคั่วขนุนแบบแม่บ้านสำเร็จทุกคนก็คือมันง่ายนะคะเปิดกระป๋องออกมาก็ได้ทานแล้วจ้าแม่อ่อนนะคะทุกคนจ๋าเปิดไฟอ่อนได้เลยค่ะ ใครจะใส่กระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าแอนทานกับเอ้ยมันดีแบบนี้แหละจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดให้หอมๆเลยจ้าผัดให้แห้งเลยนะคะทุกคนต้องผัดให้หมูสุกเลยนะคะเราใช้ไฟอ่อนนะทุกคนนะหมูจะสุกแล้วก็นุ่มๆนะเป็นรสชาติของหมูนุ่มนะคะอร่อยจ้าเวลาเราทานเราจะทานกระทะตั้งไว้แล้วจ้ากำลังรีบเลยนะคะกระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคนจ้าขั้นตอนนี้ก็ระวังตานะจ๊ะระวังหน่วยตาอ่อนนะคะทุกคนจ๋าเปิดไฟอ่อนได้เลยค่ะ ใครจะใส่กระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนทานกับ สวัสดีค่ะ อยู่ให้มีความสุข มีความสุขทุกลมหายใจ วันนี้ก็กินอีกแล้วจ้าตำขนุนค่ะทุกคนจ้าแกงคุงนั่งให้ถนัดถนัดทุกคนตำลงไปเลยจ้า หมูจะได้นุ่มๆนะคะ หมูที่แอนใช้ก็เป็นคอหมูนะคะ ทุกคนจ๋าเปิด นั่งให้ถนัดถนัดทุกคนตำลงไปเลยจ้า หมูจะได้นุ่มๆนะคะ หมูที่แอนใช้ก็เป็นคอหมูนะคะ ทุกคนจ๋าเปิด สวัสดีค่ะ อยู่ให้มีความสุข มีความสุขทุกลมหายใจ วันนี้ก็กินอีกแล้วจ้าตำขนุนค่ะทุกคนจ๋าแกงคุงนั่งให้ถนัดถนัดทุกคนตำลงไปเลยจ้า หมูจะได้นุ่มๆนะคะ หมูที่แอนใช้ก็เป็นคอหมูนะคะ ทุกคนจ๋าเปิดตบด้วยต้นหอมจ้า ใส่ต้นหอมเยอะๆทุกคนก็คนมันชอบอ่ะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ชอบใบมะสิ่งที่เราอยากได้ก็นัวๆแบบนี้แหละจ้าตำแล้วมันจะล่อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจ้ากระทะร้อนแล้วก็ใส่กระทะเลยจ้าใส่คั่วตำขนุนนะคะแต่แม่บ้านสำเร็จจ้าขนุนกระป๋องนะคะ ต้มให้สุกเลยจ้าเสร็จแล้วก็นำขนุนกับพริกแกงแล้วก็ใบเพื่อนทำแบบไหนกันเอ่ยแกงคั่วขนุนนะคะเผื่อแอนจะลองทำทานดูบ้างนะ สูตรของเพื่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนึงนะคะ ทุกคนจ้าจะได้หอมๆค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบมากใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปทุกคนมันจะได้เพิ่มความนัวนะคะ กระทะตั้งไว้แล้วจ้ากำลังรีบเลยนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคนจ้าขั้นตอนนี้ก็ระวังตานะจ๊ะระวังหน่วยตามันนุ่มไปเลยค่ะ ทุกคนจ๋ามีหลายคลิปนะคะ ที่แอนไม่ได้เอามาตำรวมกัน แล้วแอนก็ผัดลงกับพริกแกงเลยนะคะ อันนั้นก็ได้จ้าอร่อยเหมือนกันค่ะทุกคนจ้าง่ายๆเลยจ้าทานง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยจ้า น้ำพริกกากหมูในคลิปวิดีโอที่ผ่านสุกเลยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะทุกคนนะ หมูจะสุกแล้วก็นุ่มๆนะ เป็นรสชาติของหมูนุ่มนะคะ อร่อยจ้า เวลาเราทานเราจะทานก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้าคั่วขนุนแบบแม่บ้านสำเร็จทุกคนก็คือมันง่ายนะคะ เปิดกระป๋องออกมาก็ได้ทานแล้วจ้า แม่เพื่อนทำแบบไหนกันเอ่ย แกงคั่วขนุนนะคะ เผื่อแอนจะลองทำทานดูบ้างนะ สูตรของเพื่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใส่ให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยหมูนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือแอนจะตำรวมกันเลยทุกคน เพราะว่าจะได้รสชาติของหมูนุ่มนะคะ นั่งให้ถนัดถนัดทุกคนตำลงไปเลยจ้า หมูจะได้นุ่มๆนะคะ หมูที่แอนใช้ก็เป็นคอหมูนะคะ ทุกคนจ๋าเปิดค่ะทุกคนจ๋าง่ายๆเลยจ้า ทานง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยจ้า น้ำพริกกากหมูในคลิปวิดีโอที่ผ่านนะคะแอนชอบแบบละเอียดเลยทุกคนนะคะเข้าเครื่องเข้าหมี่จ้าเข้าหมี่เข้ามัดกับพริกแกงเลยจ้าตามทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะใส่ให้เข้ากันเลยค่ะตามด้วยหมูนะคะขั้นตอนนี้ก็คือแอนจะตำรวมกันเลยทุกคนเพราะว่าจะได้รสชาติของหมูนุ่มนะคะเพื่อนทำแบบไหนกันเอ่ยแกงคั่วขนุนนะคะเผื่อแอนจะลองทำทานดูบ้างนะสูตรของเพื่อนค่ะขอบคุณที่รับชมคั่วตำขนุนนะคะแต่แม่บ้านสำเร็จจ้าขนุนกระป๋องนะคะต้มให้สุกเลยจ้าเสร็จแล้วก็นำขนุนกับพริกแกงแล้วก็ใบผักเลยนะคะทานได้ทุกชนิดเลยจ้านะคะคั่วขนุนจ้าน้ำพริกกากหมูนะคะเรามีน้ำพริกกากหมูของเราอยู่แล้วจ้าทีนั้นก็เท่านี้เลยจ้าผัดลงไปไฟอ่อนๆเลยค่ะเสร็จแล้วได้ที่แล้วก็มันนุ่มไปเลยค่ะทุกคนจ๋ามีหลายคลิปนะคะที่แอนไม่ได้เอามาตำรวมกันแล้วแอนก็ผัดลงกับพริกแกงเลยนะคะอันนั้นก็ได้จ้าอร่อยเหมือนกันค่ะก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรจ้าคั่วขนุนแบบแม่บ้านสำเร็จทุกคนก็คือมันง่ายนะคะเปิดกระป๋องออกมาก็ได้ทานแล้วจ้าแม่ก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร